สวัสดีเด้อจ้าทุกคนมื้อนี้นะคะ คลิปที่ออมสินลงอาจจะยาวสักนิดนึงนะคะกับเป็นวันเสาร์เมื่อเสาร์ที่แล้วนี่แหละค่ะทุกคนเพอออมสินนะคะจะมาเตรียมดินนะคะ เพื่อที่จะปลูกแมงลักค่ะ แล้วก็มาเอาหญ้าเนาะจ้ะมาเสียหญ้าหรือว่ามาไอ้ถางหญ้านะคะ ทุกคนค่ะภารกิจมื้อนี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เดินผ่านต้นไอ้แครนเบอร์รี่นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแครนเบอร์รี่สีเข้มๆสีแดงเข้มๆเนาะจ้ะเนาะก็มาให้ทุกคนได้เบิ่งส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นแครนเบอร์รี่นะคะ ที่จะเป็นสีแดงบ่เข้มปานใดนะ มีอยู่สองต้นนะคะ ทุกคนค่ะปีนี้นะคะ ปีที่สี่ในการปลูกแครนเบอร์รี่เนาะจ้ะคิดว่าจะได้ผลผลิตอยู่ดอกเพราะเป็นหยัง เดี๋ยวตาหมูนะคะนางก็จะมาคุ้มตาข่ายนะคะ ทุกคนค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นกูดเบอร์รี่นะคะ หรือเป็นมะยมฝรั่งของเฮานี่เองนะคะ ตาหมูบอกว่าอีหยังหมอเจ้าฮู้บ่นางบอกว่าเนี่ยหน่วยมันใหญ่แล้ว นกบ่มากินดอกหวายออมสินเลยว่านี่ล่ะของมันมักนะจ๊ะ เดี๋ยวอีกประมาณช่วงบ่ายๆนะคะก็จะมาคุ้มเน็ตเนาะจ้ะเนาะหลังจากที่เบิ่งไอ้กูดเบอร์รี่แคนเบอร์รี่เสร็จเรียบร้อยออมสินก็มาถางหญ้านะคะทำไมบ่ค่อยเห็นมีหญ้าหลายเพราะว่าออมสินนะคะถางทุกอาทิตย์เนาะบ่อยากให้มันขึ้นและที่สำคัญทำไมมันถึงบ่ขึ้นหลายเพราะว่าฝนบ่ตกค่ะ ฝนบ่ตกมาประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้วนะ ถามว่าฝนบ่ตกดีอย่างหนึ่งนะทุกคนก็คือทากบ่เยอะนะคะ ดินก็แห้งนะคะ เวลาถางหญ้านะคะแล้วอากาศมันร้อนเนาะหญ้าก็ตายนะคะ แต่ถ้าอากาศเย็นแล้วฝนตกบ่อยๆนะคะ ถางหญ้าแบบนี้นะคะหน้าหญ้าก็บ่ตายเด้ทุกคน มื้อนี้ก็สิมาถางล็อกสามก่อนนะคะ พื้นที่ที่ออมสินถางเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าวิดีโอที่ออมสินถ่ายไปนะคะ มันอาจจะบ่ค่อยหลายเท่าที่ออมสินน่ะได้เฮ็ด เพราะว่า memory มันเต็มนะทุกคน บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณที่ปลูกหน่อไม้ฝรั่งปลูกมาสี่ปีก็บ่เกิดทั้งสี่ปีค่ะ แต่ว่าปีนี้นะคะ เกิดแล้วนะคะหนึ่งต้นเนาะจ้ะแล้วออมสินก็ซื้อมาเพิ่มนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดหรือเปล่านะคะเพราะรดน้ำแค่สองรอบ แต่ก็เบิ่งเรื่อยๆล่ะค่ะทุกๆคนค่ะ นี่ละบริเวณนี้ที่ต้องถางหญ้าก็ค่อนข้างที่จะเมื่อยนะคะ จริงๆแล้วนะคะทางคณะกรรมการนะเขามาตรวจตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วล่ะ แต่ว่าออมสินนะคะก็เพิ่งว่างเนาะเพิ่งว่างมาเฮ็ดนะคะในอาทิตย์นี้ที่ว่าจัดเต็มนิดนึงนะคะป๊าดหุ่นข่อยก็จ่อยลงเติบอยู่เด้ล่ะเนาะหมู่เจ้าว่าคือข่อยบ่ขาก็เบิ่งน้อยๆเด้นี่ ตั้งแต่กินทุเรียนมานะข่อยสิบอกว่าน้ำหนักข่อยเพิ่มจากหนึ่งกิโลเป็นสองกิโลเพราะอะไรข่อยกินข้าวหลายกว่าทุกวันนะคะ กินข้าวหลายกว่าทุกมื้อเว้าง่ายๆนั่นแหละ อ่ะมื้อนี้ภารกิจหม้องนี้ก็จบแล้วเนาะจ้ะเนาะ
Smile
มาเบิ่งตาหมูนางเฮ็ดอิหยังด้วยความที่ว่าเชอรี่นะคะทุกคนค่ะอ่าย้านนกมันมาจิกกินนะคะนางก็เลยซื้อเน็ตมาเนาะจ้ะเพื่อที่จะคุ้มบริเวณนี้นะคะ
smile like this. Hmm? Like smile like this.
บ่ให้นกนะคะ เข้ามาจิกเชอร์รี่ ข้อยคิดว่าปีนี้น่าสิได้กินเชอร์รี่ เพราะว่าอากาศมันร้อน ร้อนตั้งแต่กลางเดือนเมษาเลยนะ เพราะปกติแล้วทุกๆปีนะคะ กลางเดือนเมษาหิมะก็ยังตกอยู่นะ อยู่สกอตแลนด์นะ ปีนี้อากาศร้อนเร็วนะคะ ก็ถือว่าโชคดีนิดนึง ปีนี้ก็คงบ่ได้ปลูกข้าวโพดดอกค่ะทุกคนค่ะ แต่ก็เสียดายนะ ที่บ่ได้ปลูกข้าวโพด ถ้าได้ปลูกข้าวโพดคงสิได้กินข้าวโพดอยู่อะนะ หมู่เจ้าสังเกตขาข่อยบ่ขาข่อยน้อยๆเนาะ บุ้ยเน้นขาเจ้าของคักเลยทุกคน ไปหลังจากเมื่อยนะคะ ถางหญ้าเสร็จเรียบร้อยกางเน็ตเสร็จเรียบร้อยนะคะ ออมสินก็ย่างหมูนะคะ เพื่อจะกินกับข้าวเหนียวแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ กินง่ายๆกับตาหมูนะคะข้าวเหนียวกับบ่ได้แช่ไว้นะคะก็หุงนะคะ แล้วก็เอามาใส่ อ่ากล่องข้าวแบบนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็มาย่างหมูนะคะ กินอยู่สวนเนาะค่ะเนาะ ด้วยภารกิจมื้อนี้ก็ค่ะ ด้วยภารกิจมื้อนี้นะ ค่อนข้างที่จะเยอะ ออมสินนะคะ กับตาหมูก็ต้องกินข้าวเหนียวกับหมูปิ้งนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มพลังงานให้กับเจ้าของเนาะจ้ะออมสินบ่ได้มีแค่ซ้ำนี้นะคะ ทุกคนคะหลังจากที่กินข้าวเสร็จนะคะ ออมสินนะคะ ก็จะต้องไปปลูกนะคะมะเขือเทศมะเขือเนาะที่ออมสินนะคะสั่งจากพี่เพิ่นมาเนาะสั่งห้าต้นหรือหกต้นนี่แหละจำบ่ได้แต่เพิ่นแถมมาสองถึงสามต้นเลยเนาะจ้ะเนาะก็ขอบคุณพี่นิ้งนะคะหลายๆเนาะจ้ะสั่งให้มะเขือเปราะมานะ
จริงๆแล้วนะคะมะเขือเปราะนะคะ มันจะต้องมาถึงประมาณวัน อังวันพุธหรือวันพฤหัสเนี่ยออมสินจำบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ บัดที่นี่นะคะบ่มีบ่มีไผอยู่บ้านเนาะ ก็เลยให้ตาหมูนะคะ ไปรับวันศุกร์นะคะนางไปรับวันศุกร์มานางก็มาแช่น้ำไว้ให้เนาะจ้ะ มาถึงวันเสาร์นะคะ ออมสินก็มาจัดการปลูกในกรีนเฮาส์แล้วก็ลงดินเลยนะคะ มาเบิ่งกันว่าผลผลิตปีนี้นะคะ ที่จะปลูกมะเขือเปราะเนี่ย เขาสิได้ลูกบ่เพราะว่าปลูกมาสี่ปีแล้วก็บ่เคยได้ลูกจักปีเลยพ่อพี่น้องเอ้ยข้อยเว้าแล้วข้อยก็เมื่อยใจแต่ก็ เฮ็ดจั่งใดได้นะคะก็ทดลองกันไปล่ะค่ะการเกษตรเนาะเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ ตาหมูก็ถาตาหมูก็บอกว่ามันสิไอ้เป็นหน่วยบ่ล่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นเห็นเราปลูกมาสี่ปีแล้วบ่เป็นหน่วยจักปีเนาะจ้ะเนาะเอาทุกคนหลังจากที่ปลูกมะเขือกันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ออมสินนะคะก็มาหว่านไอ้ขี้ไก่นะคะ บริเวณนี้เนาะค่ะเพื่อที่จะปลูกแมงลักนะคะ อันนี้จะเตรียมดินไว้ในวันเสาร์นะคะ ทุกคนค่ะเตรียมไว้เตรียมไว้สองแปลงเนาะจ้ะเนาะเมื่อยเมื่อยเด้ทุกคน วันเสาร์วันอาทิตย์นี่เป็นอหย่างที่ออมสินน่ะค่อนข้างที่จะเมื่อยเพราะว่าเหมือนลุยสวนเต็มที่นะเฮ็ดเต็มที่นะคะ ทุกคนค่ะ จังใดก็ขอบคุณทุกคนหลายๆนะคะ ที่ยังคงนะคะ ติดตามและสนับสนุนออมสินกับตาหมูอยู่เนาะจ้ะเนาะ จังใดคลิปนี้นะคะ ออมสินกับตาหมูนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็สิเตรียมไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าข่อยเมื่อยแล้วนะคะข่อยสิไปจิบไวน์อยู่บ้านก่อนเด้อฝากไว้แค่นี้ก่อนนะบ๊ายบายจ้า